They say time won't wait for anyone. And before you know, it's almost done. So hold your dreams and cherish all you love. Keep believing now. I can't wait to see another day. Leave my worries, let them fade away. Plant new seeds and I will watch them grow.
ค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้านะคะ แล้วก็มีกระถางต้นไม้น้องคนนี้อยู่ ซึ่งก็อยู่ตั้งแต่คลิปที่แล้วเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมานาน แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกที่วางอุปกรณ์วาดรูปนะคะ แล้วก็มีพวกเทปต่างๆด้วยประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาของเรานะคะ แล้วก็ข้างโซฟาก็จะมีโคมไฟ แล้วก็มีโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ หน้าโซฟานะคะ ก็จะมีเบาะรองนั่งแล้วก็โต๊ะเล็กนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เราชอบนั่งพื้นใช่ไหม เราก็เลยซื้อเบาะมานั่งไว้เลยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นทีวีแล้วก็เป็นพัดลมนะคะ ซึ่งข้างบนนะเราก็จะเอาไว้วางของกระจุกกระจิกเล็กๆ แล้วก็มีพวกหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็ใต้ทีวีนะคะ อันนี้เราเอาไว้ใส่ของต่างๆนะคะ คือเป็นตะกร้า ซึ่งตะกร้าบนอ่ะเป็นของที่หยิบบ่อยหน่อย ก็จะเป็นพวกกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆนะคะ แล้วก็อันที่สองอ่ะคือไม่ค่อยได้หยิบอะไรเลย ส่วนพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นถุงที่เอาไว้ใส่ของต่างๆนะคะ แล้วก็บนตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำหอม นาฬิกา เครื่องประดับนะคะ แล้วก็มีพระด้วย ก็มีต้นไม้ด้วย ก็จะประมาณนี้เลยถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ แล้วก็ข้างเตียงนอนก็จะมีวางพวกหนังสือโคมไฟ แล้วก็พวกแผ่นเสียงเครื่องเล่นแผ่นเสียงต่างๆนะคะ ถัดจากเตียงมานะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็เป็นกระจกนะคะ ซึ่งด้านหลังกระจกอะเราก็จะมีผ้าติดไว้เป็นราว แล้วก็แขวนม่านบังไว้นะคะ เพราะว่าหลังกระจกเราเอาไว้เก็บของพวกเครื่องดูดฝุ่น ที่รีดผ้าเตารีด แล้วก็เป็นชั้นอุปกรณ์แต่งหน้านะคะ แต่ว่าขอไม่เปิดให้ดูเพราะว่าค่อนข้างรกเหมือนกัน แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ตรงนี้เราจะเอาไว้แขวนกระเป๋าต่างๆของเราเลย ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราซื้อมาใช้แบบคุ้มมาก ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับทำอาหารนะคะ บนเคาน์เตอร์ก็จะมีพวกต้นไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็วางพวกขวดพริกไทย ขวดน้ำมัน ขวดเกลือไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือไม่ได้เก็บเมื่อเช้านะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนล้างจานนะคะ บนตู้เย็นเราก็จะมีพวกต้นไม้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ตู้นี้นะคะก็จะเป็นโซนแบบเก็บเครื่องปรุงต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่าที่เก็บจานชามต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะไว้เก็บพวก Tupperware ต่างๆ แล้วก็เป็นแก้วน้ำนะคะ ถัดมาก็จะเป็นชั้น2ชั้นนะคะ ซึ่งมีชั้นเล็กกับชั้นใหญ่ ซึ่งชั้นใหญ่อะข้างบนเราจะไว้เก็บพวกชากาแฟ แล้วก็พวกกราโนล่าต่างๆนะคะ แล้วก็ชั้นที่2นะคะ เราจะเอาไว้วางพวกแก้วน้ำต่างๆของเรานะคะ แล้วก็มีถ้วยชงชาเขียวด้วย2อัน แล้วก็ชั้นที่3นะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้าสำหรับใส่ยานะคะ แล้วก็จะมีถุงยาเวลาแบบว่ากลับบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกขวดแล้วก็ที่ชงชาใดๆนะคะ แล้วก็ชั้นที่4นะคะ เราจะเอาไว้คว่ำจานเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายนะคะ เราจะเอาไว้วางพวกขวดน้ำเป็นหลักเหมือนกัน แล้วก็จะมีบ้างที่มีถุงขนมหรือกล่องมาวางไว้นะคะ ถัดมาที่ชั้นเล็กนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องทำกาแฟนะคะ แล้วก็กาต้มน้ำ แล้วก็เขียงต่างๆนะคะ แล้วด้านข้างก็จะมีเป็นตะแกรงสำหรับเอาแบบมาใส่น้ำยาต่างๆนะคะ ถัดมาที่ชั้นที่2นะคะ แล้วก็จะมีพวกถาดแล้วก็ตะแกรงสำหรับล้างผักผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีข้าว แล้วก็อันนี้เราเอาไว้ใส่พวกกระเทียมต้นหอม แล้วก็มันฝรั่งใดๆนะคะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นพวกอาหารแห้งที่ต้องเอาไปปรุงต่อช่วงเช่นเส้นหมี่ เส้นสปาเกตตี้ สาหร่ายใดๆนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ ด้านข้างของชั้นเราก็จะมีพวกกรรไกร มีถุง shopping bag แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างฝั่งเนี้ย อันเนี้ยคือถุงนี้ได้มาจากอีเกียนะคะ ซึ่งเขาจะให้มา2ใบ แล้วเราเอาถุงใบใหญ่มาใส่พวกผ้าต่างๆที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะคะ ส่วนถุงเล็กนะคะ เราก็เอามาแขวนประดับไว้ตรงนี้เลยค่ะ ห้องครัวของเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
Now, more time is all we need that we can choose who we'll be. That shows.
Love is all we need. Did you know memories change what we see? Right now, more time is all we need.